ครับก็ขอต่อเนื่องจากคำว่าหัวโขนนะฮะหัวโขน ทำให้หลงลืมความเป็นตัวของตัวเองนะครับ สำหรับหัวโขนของครูนะครับก็คือคำว่าครูนี่แหละครับที่ทำให้ครูเนี่ยครับหลงลืมความเป็นตัวของตัวเองนะครับ ผมทำงานอยู่สำนักงานเขตพื้นที่นะครับทำงานอยู่ฝ่ายบริหารนะครับไม่ได้ลงอยู่กับโรงเรียนนะครับไม่ได้คลุกคลีกับโรงเรียน ทีนี้เท่าที่สัมผัสกับปัญหาการศึกษามานะครับ งบประมาณกระทรวงศึกษานี่เยอะมากเลยนะครับเยอะมากแต่ละปีนี้เยอะมากนะครับ เยอะเป็นอันดับต้นๆของทั่วโลกนะครับ แต่ถามว่างบประมาณตรงนี้นะครับลงไปไม่ถึงห้องเรียนนะครับ แล้วก็ที่จัดอันดับประเทศไทยได้ที่แปดนะครับรู้สึกจะแพ้ลาวแพ้เขมรนะครับไม่ใช่แพ้เพราะคุณภาพคนนะครับแพ้เพราะงบประมาณนะครับงบประมาณลงมามากนะครับแต่ว่าไม่ถึงห้องเรียนนะครับก็เลยสนใจนะครับผมก็ส่วนใหญ่ทำงานสำนักงานก็ว่างก็จะลงไปโรงเรียนตลอดนะครับดูว่าทำไมงบประมาณมันลงไปไม่ถึงนะครับ ก็ศึกษามาหลายอย่างนะครับจนมาเจอหนังสือเล่มนี้นะครูกล้าที่จะสอนนะครับ ก็อ่านแล้ววิเคราะห์ดูแล้วนะครับในมุมมองของผมเองนะก็ต้องตีความก่อนนะครับว่าครูกล้าที่จะสอนเนี่ยคืออะไรนะครับ ผมเอาไปลง เฟซบุ๊ก นะครับหนังสือครูกล้าที่จะกล้าที่จะสอนนะครับปรากฏว่าคุณครูเข้ามาเขียนกันว่าทำไมฉันจะไม่กล้านะครับเนี่ยเป็นครูมาเนี่ยสอนครูมาได้มีความรู้สูงทำไมฉันจะไม่กล้าสอนนะครับ เอาหรอทำไมฉันจะไม่กล้าสอนนะครับ สอนครูมาก็เรียนมาทำไมจะไม่กล้านะถามคนดังกล้าหมดเลยนะครับมีแต่ความเก่งนะฮะความเก่งของครูนะครับนี่คือครูกล้าที่จะสอนนะครับ อืมก็เลยต้องมาตีความกันใหม่แล้วนะครับในมุมมุมมองของผมเองนะครับ ครูกล้าที่จะสอนจริงๆต้องบอกว่าครูกล้าที่จะไม่สอนนะครับ กล้าที่จะให้เด็กเป็นตัวของตัวเองนะกล้าที่เอาความเปราะบางของตัวเองออกมานะครับ มันมีเขาใช้คำว่าครูกล้าที่จะเปราะบางมาเรียนครับหนังสือเล่มนี้นะฮะ ทีนี้ผมก็มามาตีความก่อนนะครับครูกล้าสอนหมายถึงครูกล้าเปิดใจนะครับแล้วก็กล้าเปราะบางนะครับเอาใจของตัวเองออกมานะใจซึ่งมีความละเอียดอ่อนอยู่ข้างในนะครับแต่เราปกปิดด้วยด้วย คำว่าครูนะครับครูต้องเก่งกว่าเด็กต้องเหนือกว่าเด็กนะฮะเราเราสร้างกำแพงปกปกปกปิดตัวเองนะครับก็เลยไม่ได้ตัวตนออกมานะฮะ ทีนี้จะกล้าเปิดใจได้อย่างไรนะครับในหนังสือก็บอกว่า จะต้องไว้วางใจตัวเองก่อนนะครับไว้วางใจตัวเองด้วยการสำรวจภายในนะครับก็มีงานวิจัยจากหนังสือเล่มนี้นะฮะว่า ความไว้วางใจระหว่างครูกับเด็กนะครับทำให้คะแนนสูงขึ้นนะครับวิจัยในต่างประเทศนะโดยเฉพาะไทยคณิตนี่สูงขึ้นในสามเท่านะครับระหว่าง ไว้วางใจกับไม่ไว้วางใจนะครับ ทีนี้ครูจะไว้วางใจตัวเองได้นะครับต้องกลับเข้าไปสำรวจภายในนะครับของตัวเองนะครับหนังสือก็ว่าไว้นะฮะ ในหน้าปกก็ว่าไว้ครับครูกล้าที่จะสอนคือเป็นการสำรวจภายในของตัวเองนะครับ ทีนี้การเริ่มทำงานนะครับ ก็ต้องเริ่มทำงานกับข้างในของครูเองนะครับก็เชิญวิทยากรนะครับวิทยากรซึ่งทำงานด้านจิตใจนะครับซึ่งวิทยากร พวกนี้ก็หายากนะครับก็ไปได้อาจารย์มนตรีทองเพียรมานะฮะมามาทำงานกับครูนะครับสามวันนะครับเอาคุณครูสามสิบคนนะครับมาเข้ากลุ่มกันสามวันนะครับก็ ให้คุณครูนะครับทบทวนชีวิตตัวเองก่อนนะครับชีวิตตัวเองที่ผ่านมานะครับดูข้างในของตัวเองมีอะไรบ้างนะครับย้อนกลับไปหนึ่งปีสองปีสามปีจนเรื่อยๆจนถึงวัยเด็กนะครับวัยเด็กของตัวเองนะครับ วัยเด็กของตัวเองที่สดใสนั่นแหละครับให้คุณครูแต่ละคนสำรวจแล้วก็วาดรูปออกมานะครับวาดรูปออกมาแล้วก็เอาวัยเด็กของตัวเองนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับด้วยกระบวนการสุนทรียสนทนานะครับหรือไดอะล็อกนะฮะอันนี้ก็ทบทวนตนเองแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็พูดถึงเรื่องไข่แดงไข่ขาวนะครับทฤษฎีไข่แดงไข่ขาวครูเราเนี่ยครับอยู่ในไข่แดงนะครับไข่แดงนี่รู้สึกปลอดภัยนะครับ เราไม่เคยออกไปพื้นที่ไข่ขาวเลยนะครับพื้นที่ไข่ขาวเนี่ยมันเสี่ยงนะครับ มันเสี่ยงเสี่ยงแล้วมันก็เสียวๆนะครับ เราไม่กล้านะครับเราอยู่โหมดเดิมคือโหมดปกป้องโหมดไข่แดงนะครับก็ชวนคุณครูนะครับออกมาอยู่ไข่ขาวนะครับ ทีนี้ก็ให้รู้จักผู้นำสี่ทิศนะครับกระทิงหมีอินทรีหนูนะครับให้คุณครูรู้จักตัวเองนะครับตัวเองอยู่ทิศไหนนะครับแล้วทิศตรงข้ามกับตัวเองตัวเองกล้าไปไหมนะครับอย่างตัวเองกระทิงเนี่ยนะครับ กล้าไปทางหนูไหมนะครับอย่างอินทรีเนี่ยกล้าไปหมีไหมหมีกล้าไปอินทรีไหมสับเปลี่ยนทิศทางดูนะครับออกจากไข่แดงออกไปไข่ขาวนะครับก็คุณครูก็ได้กลับมาทบทวนตัวเองนะครับแล้วรู้ว่าบางทีตัวเองเนี่ยอยู่ในโหมดไข่แดงนะครับอยู่ในโหมดปกป้องนะครับไม่ไม่ไปไหนเลยนะครับ ทีนี้ผลการอบรมให้คุณครูสามวันแล้วนะครับก็คุณครูก็บอกว่า ต้องกลับมาทบทวนตัวเองนะครับ ต้องเปิดใจตัวเองนะครับแล้วก็เข้าไปฟังเด็กให้มากขึ้นนะครับที่ผ่านมาเราไม่เคยฟังเด็กเลยนะครับก็ก็สามวันเสร็จนะครับก็ หลังจากนั้นก็พาคุณครูนะครับไปทำกิจกรรมกับเด็กนะครับพอดีช่วงนั้นนะครับมีการติวโอเน็ตนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับการเอาเด็กมาติวโอเน็ตนะครับแต่ในเมื่อเป็นเป็นนโยบายนะครับก็ทำก็ทำไปนะครับเราจะไม่ไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับก็ติวไปนะครับเอาเด็กมารวมครูมารวมแต่ขอว่านะครับเวลาติวเนี่ยนะครับ ให้เด็กเขาได้พูดได้คิดบ้างนะครับ ก็หลังจากสามประมาณหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เต็มนะครับก็ได้ไปอยู่กับคุณครูอยู่กับเด็กนะครับก็จากที่คุณครูนะครับมาอธิบายหน้าชั้นอย่างเดียวนะครับก็คุณครูเนี่ยนะครับบอกให้เด็กมาแสดงวิธีคิดมั่งนะครับว่าข้อนี้คิดแบบไหนอะไรแบบไหนนะครับ ก็ก็เริ่มเริ่มให้เด็กได้เปิดตัวบ้างนะครูก็กล้าที่จะให้เด็กออกมาพูดนะครับแล้วแล้วครูก็รู้จักสื่อสารกับเด็กมากขึ้นนะครับจากเดิมที่ครูจะพูดหน้าชั้นอย่างเดียวนะครับ ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วก็อาทิตย์ต่อไปนะครับก็ให้ครูเนี่ยนะครับ ไปสอนเด็กนะครับโดยใช้หลักการของครูกล้าที่จะสอนนะฮะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นและใช้วิธีไหนนะครับ ก็มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังนะฮะก็ ขอเอาบันทึกของคุณครูมาเล่าให้ครับคุณครูหนึ่งบอกว่านะครับ ใช้คำพูดเชิงบวกนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือการพูดจากับเด็กๆนะครับ หากเราจะต้องเข้าใจว่าอำนาจของถ้อยคำนั้นสำคัญขนาดไหน สิ่งเหล่านี้จะทำให้เด็กคนหนึ่งกลายเป็นอะไรก็ได้นะครับตามคำพูดนั้นๆเพราะฉะนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดรุนแรงกับเด็ก เพราะสิ่งนี้จะเป็นการที่ตีตราให้กับเด็กให้เด็กเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ไม่แปลว่าเด็กขี้เกียจแต่พูดว่าครูก็รู้ว่าเธอสามารถทำได้ขอให้กำลังใจนะครับ เมื่อใช้คำพูดดีๆเนี่ยนักเรียนก็จะกล้าแสดงออกนะครับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองนะครับ อันนี้นักเรียนก็สะท้อนมาว่านะครับชอบคำพูดของครูไม่ไม่ดุด่าไม่ว่ากล่าวก็ให้กำลังใจอยู่เสมอนะครับทำให้เราเป็นตัวของเองนะครับก็ อันนี้ที่ทำมาประมาณสามเดือนนะครับหลังจากนี้เปิดเทอมนี้ก็จะลงไปทำงานต่อกับคุณครูนะครับเพื่อนำวิธีการให้ครูกล้าเปิดใจของตัวเองนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ลงไปเนี่ยคุณครูก็จะเหมือนเดิมอีกนะครับก็จะบรรยายหน้าชั้นอย่างเดียวนะครับก็เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยให้กล้าฟังเด็กให้มากขึ้นและให้เด็กใช้เหตุผลให้มากขึ้นก็ที่หลักการนี้ที่มาครับขอบคุณครับ